กาญจนบุรีเก็บตกประเพณีวันสงกรานต์หัวเราะน้ำตาท่วม อบต.แก่งเสี้ยน เพราะเกม แต่งหน้าพาเพลิน วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบ นาฬิกา นายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้ให้เกียรติเดินทางไปเป็นประธานพิธีเปิดโครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายจักริดมหากิจวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยน พร้อมคณะผู้บริหารพนักงานข้าราชการอบต.แก่งเสี้ยนและชาวบ้านในพื้นที่ รวม หนึ่งพัน คน ให้การต้อนรับและเข้าร่วม โดยทางอบต.แก่งเสี้ยนได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่ายในการนำอาหารมาออกร้าน รวมทั้งมีการจัดอาหารแบบโต๊ะจีน มาให้ประชาชนที่มาได้รับประทานกันอย่างอิ่มหนำสำราญ และมีการตั้งเวทีขนาดใหญ่ โดยนำดนตรีมาเล่นขับกล่อมให้ชาวบ้าน ได้รำวงย้อนยุคกันอย่างสนุกสนาน กว่าจะเลิกก็ปาเข้าไปเกือบห้าทุ่ม สำหรับงานรื่นเริงที่จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้สนุกสนานครื้นเครงกันอย่างเต็มที่ เพราะที่ผ่านมาได้ห่างหายจากการจัดกิจกรรมไปรวมกว่า สาม ปี เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และเพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์ที่เป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาช้านาน เพื่อให้ลูกหลานรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพนับถือ และขอพรให้มีความสุขในวันขึ้นปีใหม่ไทยสำหรับไฮไลท์ของงานคือการจัดกิจกรรมนำผู้สูงอายุมาเล่นเกมที่ชื่อว่าไข่หันษา โดยแบ่งผู้สูงวัยออกเป็น ห้า ทีม มาเล่นด้วยกัน การผลัดกันสวมกางเกงใน แล้วนำช้อนตักลูกปิงปองวิ่งอ้อมเก้าอี้ หากทีมไหนตักลูกปิงปองเข้าเส้นชัยหมดก่อนทีมนั้นเป็นผู้ชนะ ส่วนกิจกรรมที่สร้างเสียงหัวเราะจนน้ำตาเล็ด คือการนำผู้สูงวัย แปด คนอายุรวมกันร่วม หกร้อย ปี มาจับคู่เล่นเกมที่ชื่อว่าแต่งหน้าพาเพลิน ด้วยการให้อีกฝ่ายหนึ่งปิดตาแล้วนำเครื่องสำอางที่เตรียมเอาไว้ เช่นแป้ง ดินสอเขียนคิ้ว และลิปสติกทาปาก มาแต่งหน้าให้กับคนที่จับคู่กัน หากใครสามารถแต่งหน้าคนที่จับคู่ได้สวยงามมากที่สุดคู่นั้นจะเป็นผู้ชนะ แต่ผลที่ออกมาปรากฏว่าคู่ที่ชนะ ใบหน้าที่ถูกแต่งเต็มไปด้วยลิปสติกสีแดง ส่วนคิ้วรวมทั้งขอบตาเต็มไปด้วยสีจากดินสอเขียนคิ้ว จนใบหน้าคล้ายกับนางผีเสื้อสมุทร ละครจากวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีเลยทีเดียว
ร่วม เจอหน้าเจอตาและสังสรรค์กันในวันนี้นะครับ เพื่อให้ลูกหลานได้แสดงการประจำปี สองร้อยหกสิบหก ต่อไป ขอบคุณครับ
กล่าวต่อ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยนท่านจักริดมหากิจวรกุล ท่านจีรเกียรติภูมิสวัสดิ์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดกาญจนบุรี ดรมนูศรีโชติเทวันประธานกรรมการบริหารบริษัทสหฟาร์มจำกัด ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยนแห่งนี้นะครับเพื่อนข้าราชการ นะครับเพื่อนอสมผู้สูงอายุ ตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับ เพื่อเพื่อเป็นการให้พี่น้องประชาชนนั้นได้กลับมาหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเพื่อร่วมกันในการทำบุญให้กับบรรพบุรุษนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับ วงตระกูลและตัวเองต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นวันอันดีนะครับที่จะเป็นการรวมตัวของครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ต้องขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยนภายใต้การนำของท่านจักริดมหากิจวรกุลนะครับที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของประเพณีวัฒนธรรมอันดีของชาวไทยนะครับแล้วก็รักษาประเพณีนั้นไว้โดยจัดงานให้กับพี่น้องประชาชนได้มาร่วมงานกันในวันนี้ มีสิทธิ์ในการเลือกกับผู้แทน ผู้แทนที่จะเป็นเป็นปากเป็นเสียงกับพี่น้องประชาชนนะครับก็ฝากให้ทุกท่านนั้นได้ คิดพิจารณาถึง คนดีคนมีฝีมือนะครับคนที่มีผลงานในการมาเป็นตัวแทนให้กับพี่น้องของเรานะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยนนะครับทานพรให้ทุกท่านนั้นมีความสุขความเจริญมีชีวิตที่ร่มเย็นเหมือนกับสายน้ำที่เราสาดกันในวันนี้นะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ครับก็เป็นพิธีเปิดโครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์ฮะอย่างเป็นทางการนะฮะขององค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยนในวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวขอเชิญท่านรองผู้ว่านะครับ แล้วก็คณะผู้บริหารทุกท่าน